ศาลพันท้ายนรสิงห์ตั้งอยู่บริเวณปากคลองโคกขาม ตำบลพันท้ายนรสิงห์ อำเภอเมืองสมุทรสาคร ตั้งขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งความซื่อสัตย์แก่พันท้ายนรสิงห์ ผู้ซึ่งเป็นนายท้ายเรือที่จงรักภักดี ผู้ที่ยอมรับโทษประหารชีวิตเพื่อรักษาระเบียบแบบแผนราชประเพณีตามกฎมณเฑียรบาลในสมัยอยุธยานะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้นะคะ ทางช่อง Aomy วาไรตี้นะคะ จะพาไปเที่ยวที่ศาลพันท้ายนรสิงห์นะคะ เราไปท่องประวัติศาสตร์ย้อนย้อนหลังกันนะคะ มีอะไรบ้างไปรู้พร้อมๆกันเลยค่ะไป เดี๋ยวเราจะไป เดี๋ยวเราจะไปตรงนี้ก่อนนะคะ เราไปดูหลักประหารก่อนเขาบอกว่าเป็นจุดที่เขาเรียกว่าเป็นจุดที่พระเจ้าเสือท่านประหารชีวิตพันท้ายนรสิงห์นะคะ เป็นหลักประหารจริงๆเลยอ่ะ เราไปดูกันเลยค่ะ บริเวณปากคลองโคกขามเดิม ที่ชื่อว่าเป็นจุดที่หัวเรือพระที่นั่งเอกชัย ชนกิ่งไม้หักแล้วก็หล่นลงไปในน้ำ เพราะว่าเมื่อสมัยเมื่อสามร้อยปีก่อน บริเวณคลองโคกขามนี้จะแคบแล้วก็กิ่งไม้เยอะมาก ต้นไม้เยอะมาก คลองจะคดเคี้ยวเหมือนตัวเอส กระแสน้ำก็จะแรง ความยาวของเรือทำให้การบังคับท้ายเรือยากมาก แล้วก็ระวังขนาดไหนเนี่ยก็เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ หลังเกิดการประหารชีวิตพันท้ายนรสิงห์แล้ว พระเจ้าเสือได้มอบหมายให้พระยาราชสงคราม คุมกำลังพลประมาณ สามพัน นาย มาขุดลอกคลองโคกขาม และได้ตั้งชื่อใหม่ว่าคลองมหาชัย เดี๋ยวเราจะเข้าไปตรงข้างในนี่นะ ทางเดินทางอะไรเนี่ย ก็มีไก่เรียงรายเต็มไปหมดเลยนะ ไก่เยอะมากๆ สงสัยเข้ามาแก้บนเนาะ อันนี้คืออะไรคะ ศาลากุมารทอง ตรงนี้คือศาลากุมารทองนะ อืม
สวัสดีครับ ผมมัคคุเทศก์น้อยในเบื่อชั้นประถมศึกษาปีที่หก
สวัสดีครับ มัคคุเทศก์น้อยค่ะ
มาจากโรงเรียนสหกรณ์กสิกรรมจิตเวช
สวัสดีค่ะ
พวกเราเป็นมัคคุเทศก์น้อยประจำศาลพันท้ายนรสิงห์ครับ
อ่ะ เดี๋ยวสมทบทุนการศึกษานะคะ
ได้ค่ะ
ลองอธิบายซิว่ามีอะไรบ้างในศาลพันท้าย อ่ะ อธิบายเลย
ขอต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านเข้าสู่สถานที่ท่องเที่ยวศาลพันท้ายนรสิงห์ ตำบลพันท้ายนรสิงห์ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร ดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้เป็นสถานที่รำลึกถึงองค์พ่อพันท้ายนรสิงห์ วีรบุรุษแห่งความซื่อสัตย์ ศาลแห่งนี้มีเนื้อที่กว่า หนึ่งร้อย ไร่
ภายในบริเวณหลักประหารจะจัดวางหลักฐานในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในตำแหน่งเดิม และหลักประหารอันนี้ก็คือของจริงที่ได้รับการพิสูจน์แล้วจากเนื้อไม้ ส่วนอีกอันที่ตั้งอยู่ข้างกันก็คือหลักจำลองว่ารูปแบบเต็มเป็นแบบไหน ศาลเพียงตาได้สร้างขึ้นภายหลังจากที่ได้ประหารชีวิตพันท้ายนรสิงห์แล้ว โดยได้นำศีรษะของท่านและก็หัวเรือเอกชัยที่หักขึ้นพลีกรรมไว้บนศาลเพียงตานี้ ส่วนศาลเพียงตาที่เราเห็นเป็นศาลหกเสา เป็นศาลที่ได้สร้างทดแทนขึ้นมาใหม่ โดยการทดแทนของเดิมนะคะ ที่ผุพังไปตามกาลเวลา เพราะว่าน้ำกัดเซาะตลิ่ง สร้างขึ้นเมื่อพศสองสี่เก้าสาม โดยพระองค์เจ้าภาณุพันธ์ยุคล จากการที่ได้สร้างภาพยนตร์เรื่องพันท้ายนรสิงห์ในปีเดียวกัน และหมวกทหารโบราณที่เห็นชื่อว่าเป็นของพันท้ายนรสิงห์ค่ะ บริเวณตรงนี้ก็คือตำหนักของพ่อพันท้ายนะคะ แล้วก็ข้างๆตำหนักของพ่อพันท้ายนี่จะมีศาลของแม่ศรีนวลซึ่งเป็นภรรยาของท่านอยู่ข้างๆกันอีกด้วย ซึ่งเราสามารถที่จะขอพรจากท่านตรงนี้ได้เลยเช่นกันค่ะ เรือพระที่นั่งเอกชัยจำลองตั้งแสดงไว้ด้านหน้าทางเข้าไปกราบองค์ท่านพ่อพันท้าย ด้านหน้าทางเข้าศาลจะประดิษฐานอนุสาวรีย์องค์พ่อพันท้ายในลักษณะถือไม้พายตั้งอยู่กลางแจ้งด้านหน้า ถ้าเกิดใครมาก็จะเห็นองค์ท่านตรงนี้ก่อนเป็นอันดับแรกเลยค่ะ
เออครับ ก็ได้ทราบดีสุขภาพแข็งแรง
บริเวณนี้ทางศาลได้จัดไว้ให้ประชาชนที่มากราบไหว้จุดธูปจุดเทียน
นะทำอะไรให้สำเร็จสมปรารถนาในวันนี้พระสุท้ายเราสิ่งที่วางปฏิเมนะนะ
อธิษฐานบูชานะคะ เพราะว่า
ให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวยมั่งมีสีสุข
ภายในศาลเขาไม่ให้จุดธูปจุดเทียนค่ะ
หมดทุกข์หมดโศกหมดโรค พวงมาลัยทองทอง
อาคารศาลหลังนี้ทางกรมศิลป์ได้จัดสร้างขึ้นมาใหม่แทนหลังเดิมที่ผุพังไปนะคะ ลักษณะอาคารเป็นทรงไทยสีขาว ทางขึ้นลงสี่ด้าน ศาลพันท้ายนรสิงห์กรมศิลป์ได้ขึ้นทะเบียนในราชกิจจานุเบกษา ประกาศให้เป็นโบราณสถานแห่งชาติเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยา พศสองสี่เจ็ดเก้า และจัดตั้งเป็นอุทยานประวัติศาสตร์พันท้ายนรสิงห์อีกด้วยค่ะ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปไหว้พ่อพันท้ายกันข้างบนนะคะ ไปค่ะ ถอดหมวกด้วย โอ้ ข้างบนนี่เป็น องค์พ่อพันท้ายเลยนะคะ ภายในศาลมีรูปเคารพของพ่อพันท้ายขนาดเท่าคนจริง ยืนในท่าถือท้ายคัดเรือ นำมาประดิษฐานไว้เมื่อพศสองห้าหนึ่งเก้า เพื่อนๆคะ ภายในบริเวณนี้เราสามารถอธิษฐานขอพรจากท่าน แล้วก็สามารถปิดทองที่องค์ท่านได้ แล้วก็ปิดให้ถูกจุดด้วยนะคะ ความศรัทธาที่ประชาชนมีต่อองค์ท่านมากแค่ไหนเนี่ยเราดูได้จากทองที่ปิด แล้วก็ไก่ที่นำมาจำนวนของไก่ที่นำมาแก้บนนะคะเพื่อนๆ ส่วนใหญ่คนเขาจะมาขอท่านในเรื่องหน้าที่การงาน การค้าขาย แล้วก็ห้ามขอเลยนะคะ เด็ดขาดเลยก็คือเรื่องเกณฑ์ทหารค่ะ
ทีนี้ก็
รอบๆบริเวณศาลจะมีไก่อยู่เต็มพื้นที่ไปหมดเลยแทบไม่มีที่วาง ทางศาลเองก็จะจัดเก็บที่หักพังออกไป บางส่วนที่ยังสวยงามอยู่ก็จะนำไปจัดแต่งประดับประดาบริเวณรอบๆสวนให้สวยงามเต็มพื้นที่ไปหมดเลยนะคะ
พวกเล็กพวกเล็กพวกใหญ่เอออะไรอ่ะ นี่นะครับ
เราเดินไปไหนก็เจอแต่ไก่นะคะ นี่ก็ไก่อีกแล้วอ่ะ ไก่เต็มศาลไปหมดเลย รู้แล้วใช่ไหมว่าไก่เข้ามาทำอะไร เยอะแยะเลยค่ะ
อ๋อนี่ไม่ต้องห่วงคนนี้
ทางศาลเองก็จะมีร้านจำหน่ายรูปปั้นไก่ สะดวกกับการซื้อการหาของประชาชนเลยนะคะ
ยกลำถวายพระประธานเราสิงห์นี่โอ้โหบริหารงาน
ในบริเวณเดียวกันใกล้กับศาลพันท้าย จะมีอาคารทรงไทยที่ประดิษฐานพระพุทธรูปปางห้ามญาติให้ประชาชนได้มากราบไหว้ด้วยนะคะ ตรงนี้เจ้าแม่ตะเคียนนะ เดี๋ยวเราจะไปดู เรือเรือยักษ์นะคะ เรือไม้ยักษ์ ตรงนี้เป็นเรือที่ อันนี้เป็นเรือโบราณที่ชาวบ้านเขาขุดได้ แถวคลองโคกขามใช่ไหม เขาบอกว่าเป็นเรือสันนิษฐานว่าเป็นเรือที่ อาจจะอยู่ในขบวนของ สมเด็จพระเจ้าเสือ แล้วก็อาจจะเป็นเรือที่ใช้ลำเลียงทหาร ในขบวนของสมเด็จพระเจ้าเสือนะคะ ก็ไม่ทราบแน่ชัดว่าคือเรืออะไร แต่ว่าเป็นเรือโบราณแน่นอน ซึ่งเป็นลำใหญ่มากเลยเนี่ยทำ ทำมาจากไม้ตะเคียนนะคะ เนี่ยค่ะ ดูดูข้างในนะ ลำใหญ่มากเลยอ่ะ
เดินได้นะครับทุกท่านครับ
ดูดิ เป็นเรือโบราณ
ร่วมบุญร่วมกุศลร่วมบารมีกันได้
ชาวบ้านเขาจะเอาเอาแป้งอ่ะมาทากันเต็มเลย ดูนี่ซากเรือโบราณที่ชาวบ้านเขาขุดได้ ค่ะ เขามี หลักฐานเขียนไว้ตรงนี้ขุด จากไม้ตะเคียนขนาดใหญ่ ชาวบ้านเชื่อว่าเรือลำนี้อาจเป็นเรือในขบวนเสด็จ หรืออาจจะเป็นเรือลำเลียงทหารในอดีต เขาให้โยนทีละกี่เหรียญน่ะเราโดนเราโยนทีเป็นกำเลยได้ไหม น้ำพูดเรือเอกชัยอธิษฐานแล้วโยนเหรียญเข้าไปนะ งานนี้มีแต่รวยกันรวยแหละ เข้าไหม เข้าหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะไปข้างในนะ ไปที่ศาล
ได้ครับ
พระเจ้าเสือนะคะ เป็นบ้านทรงไทยอะค่ะ
จากตลาด
ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือเรือพระที่นั่งเอกชัยน้อยนะคะ เนี่ย
อาหารตามสั่งมากมายก็ไปดูซื้อหนุนทานกัน
เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในกัน
ตามร้านต่างๆบริเวณ ศาลไม้โนนสูงที่นี้ก็หลายยางหมดเลยครับ ศรัทธาจากใจของสาธุชนคนใจบุญทั้งหลายทุกท่านเลยนะ เข้ามากราบไหว้สักการะบูชาไม้นอนสิงห์ได้ได้ได้
เดี๋ยวเราจะพากันไปสักการะ ศาลสมเด็จพระเจ้าเสือนะคะ ข้างบนเราสามารถที่จะขึ้นไปได้ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกันเลยนะคะ ตกบันไดถอดรองเท้าด้วยนะ อย่าลืมนะคะ ห้ามใส่รองเท้าขึ้นข้างบนนะ ตรงนี้ก็คือ ศาลสมเด็จ พระเจ้าเสือนะคะ เราขึ้นมาไหว้ท่านข้างบนนี้ เราก็ถอดหมวก เรือนไทยจำลองของพระเจ้าเสือหลังนี้นะคะ ประชาชนทุกคนสามารถที่จะเข้ามาเยี่ยมชมได้ทุกจุดเลยนะคะ แล้วก็กราบพระเจ้าเสือได้ด้วยตรงนี้ค่ะ ดีมากเลยเนี่ย เราจะมาไหว้สมเด็จพระเจ้าเสือกันตรงนี้นะคะ ก็จะมี นี่คือพระเจ้าเสือแล้วตรงนี้ เป็นทหารน่าจะเป็นพันท้ายนรสิงห์หรือเปล่าเราไม่รู้เนาะ แล้วก็ขึ้นมาไหว้ท่านข้างบนกันละกัน นี่คือภาพจำลองเหตุการณ์นะคะ ตอนที่พันท้ายนรสิงห์กราบทูลกับพระเจ้าเสือว่าขอให้ประหารชีวิต ของตนเอง เนื่องจากว่าได้กระทำความผิด เราจะมาเช็คอินถ่ายรูปตรงไหนได้สวย ตรงนี้เป็นอะไรอ่ะ เป็นโต๊ะกระดานชนวน อันนี้ให้ลงชื่อว่าผู้มาเยี่ยม โอ้นี่เขามีให้แต่งชุดไทยด้วยเหรอ ดูเขาแบบมาแต่งสวยหล่อกันเชียว นี่ไงภาพ จุดถ่ายรูป โอ้ย นี่เขาให้นั่งตรงนี้ด้วย เราลองมานั่งดูซิเขา ขอโทษนะคะ เขาให้นั่งใช่ไหม เขาให้นั่งยังไง <laughs> ยุคสองห้าหกหก แล้วเขาไปแต่งชุดกันตรงไหนอะ เราใส่ชุดแบบนี้มันไม่เข้าเนาะ <laughs> ไปเหอะ อายเขา <laughs> อันนี้เขาเปิดไม่ได้นะ อ๋อ อันนี้ก็ไม่ได้ เขาทำเป็นแบบให้ถ่ายรูปเป็น prop อะไรเงี้ย เนี่ยข้างในเดี๋ยวเราไปดูกันข้างในแล้วกัน ว่าข้างในมีอะไรบ้าง ว้าว ข้างในสวยจัง นี่ นั่งตรงนี้ ถ้าถ้าเกิดว่าคนแต่งชุดไทยมาสวยๆเนาะ ให้นั่งตรงนี้ แต่เรามอมแมมจังอะ เราหลงยุค <laughs> เราหลงยุคมา เออ ข้างในเขาทำดีแฮะ ถ้าแบบแต่งสบายใส่ผ้าถุงเนาะ มานั่งแบบ คงสวยอะ เพื่อนๆมานะ แล้วเพื่อนๆหาชุดไทยมาแต่งนะ สวยหล่อทุกคนละค่ะ สมเด็จพระสันเพชรที่แปดคือพระเจ้าเสือนะคะ อันนี้ก็เป็นจุดถ่ายรูปได้นะ ถ่ายรูปได้เหมือนกัน อ๋อ ข้างในก็สวยค่ะ อ๋อ มีพระ ไก่เขาบอกว่าอะไรเนี่ย พารวยรวยทอง พารวยนำโชคนำโชค รวยเงินรวยทองเนี่ย เห็นไหมงั้นละรวยรวยรวยสิ โอ้ตรงนี้เย็นน่ะ เย็นมากเลย โอ้ตรงนี้ลมเข้าดูดิ ห้องนี้เย็นที่สุดเลยนะคะ เย็นมากเลยอ่ะ โอ้ห้องนี้เป็นดนตรีไทย เดี๋ยวเรามาเล่นระนาดกัน เดี๋ยวเรามาเล่นระนาดนะคะ เราเห็นในละคร เขาต้องเคาะอย่างนี้เหรอ เพลงอะไรอ่ะ ครูดนตรีไทยปวดหัวกับเราแน่เลย เห็นสภาพตัวเองแล้วเมื่อกี้หัวยุ่งมาก นี่เราก็มาที่จุดท่องเที่ยวนะคะ เขาจะมีเอกสารอย่างนี้ให้นะคะเพื่อนๆ เป็นเอกสารสามมิติด้วยนะ เป็นแผนที่ท่องเที่ยว ตรงนี้ก็คือรูปขององค์ลูกขององค์พ่อพันท้ายนะคะ เนี่ยค่ะ มีเอกสารท่องเที่ยวศาลพันท้ายนรสิงห์ เรามาหยิบได้ที่บนศาลพระเจ้าเสือนะคะ เนี่ย เป็นเอกสารแบบนี้เลย สีสีสวยงาม เห็นไหมคะ เข้าใจง่ายนะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆ ไปดูเส้นทางศึกษาธรรมชาติของป่าชายเลน พันท้ายนรสิงห์นะคะ ตั้งอยู่บริเวณด้านหลังของศาลพันท้าย ใกล้กับคลองโคกขามเดิม ที่ได้คุยกับเพื่อนๆไปเมื่อตอนต้นที่เราจะไปดูหลักประหารนะคะเพื่อนๆ ปัจจุบันคลองนี้จะดูสวยงามสงบเงียบดีจังเลย บรรยากาศก็ดีนะคะ เราเดินมาตรงนี้เราสามารถที่จะให้อาหารปลา บางคนก็จะไถ่ชีวิตปูที่ไปซื้อมาจากแผงนะคะ เอามาปล่อย แล้วก็เราสามารถดูนกแปลกๆ ดูปลาที่อยู่ในแม่น้ำ แล้วก็เดินดูป่าโกงกางได้ด้วยนะคะ เราเดินมาบริเวณนี้ตอนแรกเราก็ไม่รู้หรอกว่าเขาทำอะไรกันอยู่ใต้ต้นไม้ เอ๊ะ เขาทำอะไรเราก็เดินผ่านไป แล้วก็เดินกลับมาอีกด้วยความสงสัย อ๋อ เขามาปล่อยปูค่ะ โดยที่เขาไปซื้อปูมาจากแผงที่ทำอาหารทะเลอะค่ะ แล้วเขาก็เอามาปล่อยตรงนี้เป็นการไถ่ชีวิตปูนะคะ ก่อนกลับนะคะเพื่อนๆ จะพามาเที่ยวตลาดริมคลองพ่อพันท้าย ตรงนี้เป็นตลาดขายของโอท็อป เป็นสินค้าท้องถิ่น เน้นการท่องเที่ยว เปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันนักขัตฤกษ์ ตรงนี้เป็นการสร้างรายได้ให้กับชาวชุมชนที่อาศัยอยู่แถวนี้นะคะ ให้เขามีรายได้ เพราะว่าอยู่ใกล้กับศาลพันท้าย ตรงนี้จะแบ่งออกเป็นโซน โซนที่เราเดินเข้ามาเนี่ยจะจำหน่ายของสด อาหารคาวหวาน ของฝากของที่ระลึกค่ะ ส่วนโซนนี้ติดริมคลองจะตกแต่งแบบชุมชนพื้นบ้าน กระท่อมทำจากไม้ไผ่ มีอาหารที่เราสามารถจะซื้อไปนั่งทานได้รับลมเย็นๆ แล้วก็ในแม่น้ำเขาเรียกว่าในคลองในสระตรงนี้ ชาวชุมชนนี่เขาจะรักษาความสะอาดมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามองลงไปในน้ำจะเห็นปลาแบบเต็มไปหมดเลยน้ำใสมากเลยนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะว่านี่คือไม้พายนะคะ แล้วก็ไก่ ทุกท่านจะเห็นเลยนะคะว่าที่นี่มีทั้งไม้พายแล้วก็ไก่แล้วก็นวมอีกอย่างหนึ่งนะคะ ประชาชนที่เขามาบนบานศาลกล่าวขอความสำเร็จกับท่านพ่อพันท้ายนะคะ เขาจะเอามาแก้บนค่ะเพื่อนๆเฉลยแล้วนะคะเอามาแก้บนค่ะ
ท่านปรีชาสิริแสงอร่าม ประธานหอการค้า
ไก่ ไก่แล้วก็ไก่
จังหวัดสมุทรสาคร คนนี้เนี่ยถ้าท่านติดตาม ประวัติคนนี้ไม่ธรรมดา
เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ ชอบคลิปนี้กันไหม ถ้าชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Aomy วาไรตี้ นะคะ คลิปหน้าเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนอีก ติดตามนะคะ บ๊ายบาย